วันนี้จะพามาดูการทำรุ่นข้าวโพด อายุ 45 วันนะครับ นะ ก็เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ครับ เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ ก็ ฝนตกเพิ่งหยุดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะ อัดปุ๋ยนะครับ อัดปุ๋ยแล้วก็ ทำรุ่นนะครับ ทำรุ่น นี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ ฉีดยาคุมตอนปลูกนะครับ รับรองครับ ผลงาน ก็คงจะเป็นแบบนี้ครับหญ้าเนาะครับดังนั้น ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับข้าวโพดอาหารสัตว์นะหรือข้าวโพด กินฝักก็ได้ครับ ถ้าเอาหญ้าอยู่นะครับ เอาหญ้าอยู่นะครับ ปุ๋ยถึงน้ำถึงฮะ รับรองนะครับผลผลิต เฉลี่ยนะครับ ตันครึ่งได้แน่นอนครับตันครึ่งนะครับ ตัน5 ถึง 2 ตันต่อไร่นะครับ ได้ถ้าทำดีๆนะครับข้าวโพดครับข้าวโพดนะครับ หญ้านะครับต้องเอาให้อยู่นะครับหญ้าต้องเอาให้อยู่นะครับ แล้วก็ ปุ๋ยก็ต้องถึงครับ ปุ๋ยก็ต้องถึงน้ำก็ต้องอย่าให้ขาดนะครับ อันนี้เป็น ปลูกในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็ต้องอาศัยฟ้าฝนเนาะนะครับอาศัยฟ้าฝน ถ้าฝนไม่ตกก็ มีปัญหาหน่อยแล้วครับนะแต่ช่วงนี้ฝนเดินดีแล้วครับ ฝนดีแล้ว เข้าเดือนกรกฎาคมก็เป็น ช่วงของหน้าฝนนะครับ ฝนก็มาเต็มแบบสม่ำเสมอครับ อาทิตย์ตกเว้นอาทิตย์เว้นอาทิตย์แล้วครับ ตอนนี้นะครับ แต่รู้สึกว่าดินยังก็มีความชื้นดีอยู่ครับ ดินมีความชื้นดีอยู่นะครับ อันนี้ ดินก็อาจจะมีความชื้นไปหน่อยครับ ดินความชื้นหน่อยฮะ มันก็เลยไม่ร่วนซุยที่จะไป กบระหว่างร่องได้ครับเนาะกบระหว่างร่องได้นะครับ เพราะดินมันเป็นก้อนไงดินมันเป็นก้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่รีบทำครับ ไม่รีบทำนะ ข้าวโพดอายุ 45 วันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งมันก็จะ เปลี่ยนไปนะครับทำไม่ทันนะครับทำไม่ได้แล้วรถไถนู่นครับรถไถนู่นครับ กำลัง ทำ ระหว่างเข้าแถวระหว่างร่องอยู่ครับ มันก็จะเข้าไม่ได้มันก็จะหักนะฮะเห็นไหมก็หัก อันนี้ผมรู้สึกว่ามัน ก็ช้าไปหน่อยฮะช้าไปหน่อยเนาะ สักอายุสัก 25 วันก็น่าจะดีครับ25-30 วันเนี่ย อันนี้มันเข้า45 วันแล้วมันก็เนี่ย อีกประมาณ2อาทิตย์นี่มันก็จะ ซัดออกดอกแล้วครับ ออกดอกที่เตรียมพร้อมที่จะ เข้าฝักแล้วเนาะ ครับก็ต้องรีบครับ มันไม่ทันเนาะทำไงได้นะ ครับ ฟ้าฝนนะครับ เรื่องธรรมชาติเนาะเราควบคุมไม่ได้นะครับ อันนี้ดีที่เขายังเว้นช่วงให้นะครับ ไม่งั้นก็ ทำไม่ทันแล้วนะครับทำไม่ทันแล้ว นะครับ เนาะ นะครับ สาเหตุที่ทำแบบนี้ชักร่องทำรุ่นแบบนี้ สับวางครับเดี๋ยวขากลับนะครับ พอทำเสร็จไปฝั่งนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะไล่ เก็บ สับวางระหว่างร่องนี่ครับเนาะ เพราะนะครับเพราะทำทีเดียวมันกลัว มันจะเบียดเกินไปแล้วก็มันจะทำความเสียหายนะครับ แบบนี้ครับ เนาะ ก็ต้องใช้ สับระหว่างร่องไปก่อนนะครับสับวางระหว่างร่องเสร็จแล้วก็ยังก็จะสับเข้ามามันก็จะครบ แถวพอดีครับนะครับ โพดอาหารสัตว์นะครับ ก็ โอ้โหแถวนี้ <laughs> ดูแถวนี้ล้มไม่เป็นท่าแล้วเดี๋ยวต้องให้คนงานนะครับ ตามเก็บอีกทีนะช่วยเขานะครับหมายความว่าช่วยงัดขึ้นนะครับ งัดดินที่มันถมเนี่ยนะครับ ช่วยเขาแล้วก็ดึงขึ้นให้ต้นลำต้นตั้งตรงครับ ก็จะ ได้อยู่นะครับได้อยู่ก็ถ้าเกิดว่ามัน ไม่โดนรากมันแล้วก็ไม่โดนโคนต้นที่มันถอนขึ้นก็ ไม่มีปัญหาครับ ก็เอาต้นขึ้นแล้วตั้งตรงก็ เหมือนกันครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนะครับ ข้าวโพดป่านี้ครับ ภาพรวมก็ผมว่า 80% ครับได้อยู่ครับ 80% เนาะ เพราะเอาหญ้าอยู่ครับเอาหญ้าถึงนะครับ เอาหญ้าอยู่นะครับถ้าเอาไม่อยู่เนาะโอ้โห บอกตรงๆครับถ้าปลูกข้าวโพดถ้าเอาหญ้าไม่ได้ควบคุมหญ้าไม่ได้เนี่ยจบครับ จบเลยนะครับ จบเลย ก็พูดถึงภาพรวมๆไปก่อนนะครับภาพโดยรวมๆเนาะนะครับ อันนี้เราลองพื้นตอนปลูกเราลองพื้น16 16 8 8นะครับ16 8 8เนาะลองพื้น แล้ว พอทำรุ่นเราก็จะ ใส่15 15 15ครับสูตรเสมอนะครับสูตรเสมอนะครับ สูตรเสมออัดเข้าไปครับ นะ อัดเลยสูตรเสมอเสมอนะครับ พอช่วงเหน็บฝักนะช่วงเหน็บฝักครับช่วงที่มันออกดอกนะครับออกดอกแล้วนะครับ เราก็จัด ยูเรียโรยหน้าหน่อยครับยูเรียโรยหน้าเข้าไปหน่อยหนึ่งเพื่อให้ฝักมันเต่งสมบูรณ์ตึงนะครับเนาะ อีกหน่อยครับอีกหน่อยนะโรยหน้านะครับ โรยหน้าไปอีกหน่อยจบครับตอนนี้ก็รอ เก็บเกี่ยวอย่างเดียวครับรอเก็บเกี่ยวเลยนะครับ รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ จริงๆข้าวโพดนะครับ อาหารสัตว์ถ้าเกิดว่า เครื่องไม้เครื่องมือถึงนะครับ มันก็น่าทำครับ น่าทำอยู่นะครับ น่าทำเนาะ ถ้าเครื่องไม้เครื่องมือถึงนะครับ การเก็บเกี่ยวก็ไม่ยากลำบากแล้วนะครับ รถเกี่ยวก็มีครับ นะ รถเกี่ยวก็มีแล้วก็ขน เข็นไปจำหน่ายนะครับ โอเคครับ ก็เป็นแนวทางเนาะนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ